ในแวดวงที่ต้องดูแลจิตใจของผู้คนเนี่ยนะครับ ความไว้วางใจนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย แต่เคยสงสัยไหมครับว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้านักจิตวิทยาเองนั่นแหละที่ทำผิดซะเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกระบวนการทางจริยธรรมของสมาคมจิตวิทยาแห่งอเมริกา หรือ APA กันครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย เมื่อความไว้ใจที่เคยมีให้มันพังทลายลง เอ๊ะ แล้วมันมีระบบอะไรมารองรับไหม มีใครมาจัดการเรื่องนี้หรือเปล่า เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ คำตอบก็คือ มีครับ แถมยังมีเป็นระบบที่ชัดเจนมากๆด้วยนะ สมาคมจิตวิทยาแห่งอเมริกาหรือ APA เขามีกระบวนการเฉพาะเลยสำหรับรับมือเรื่องพวกนี้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไง โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนต่างๆ เนี่ย เราต้องเข้าใจกติกากันก่อน ซึ่งกติกานี้มันก็มาจากเอกสารสำคัญที่เป็นเหมือนรัฐธรรมนูญของวงการเลยก็ว่าได้ ที่ใช้ควบคุมความประพฤติของนักจิตวิทยาทุกคนครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เอกสาร 2 ฉบับนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ประมวลจรรยาบรรณหรือ Ethics Code เนี่ย มันก็เหมือนกับสมุดกฎกติกาการแข่งขันเลย ที่บอกว่านักกีฬาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้บ้าง ส่วนกฎและขั้นตอนหรือ rules and procedures อันนี้ก็เปรียบเหมือนคู่มือของกรรมการนะครับ ที่บอกเป๊ะๆเลยว่า ถ้ามีคนทำฟาวล์นะ ต้องเป่านกหวีดต้องให้ใบเหลืองใบแดงยังไง เห็นไหมครับ เขาแยกหน้าที่กันชัดเจนมาก และนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ ในสมุดกฎที่ว่าเนี่ยมันจะมีเนื้อหาอยู่ 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเรียกว่าหลักการทั่วไป อันนี้จะออกแนวเป็นเป้าหมายสวยหรูเป็นอุดมคติที่เราอยากจะไปให้ถึง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือมาตรฐานทางจริยธรรมครับ และไอ้ส่วนหลังนี่แหละที่เป็นกฎที่บังคับใช้ได้จริง พูดง่ายๆคือถ้าคุณทำผิดมาตรฐานข้อนี้โดนลงโทษแน่นอนครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพกติกากันแล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันจะเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ทางหลักๆ ครับ ที่จะนำไปสู่การสืบสวนทางจริยธรรม ทางแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่ากระบวนการแสดงเหตุผลหรือ show cause process อันนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนักจิตวิทยาคนนั้นเนี่ยดันไปมีเรื่องกับหน่วยงานอื่นมาก่อนแล้วนะครับ เช่น โดนตัดสินว่ามีความผิดในคดีอาญาร้ายแรง หรือว่าโดนยึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไปแล้ว แบบนี้ APA ก็จะเริ่มกระบวนการทันที ส่วนทางที่ 2 ซึ่งเป็นเคสที่เจอบ่อยกว่ามาก ก็คือมีคนยื่นเรื่องร้องเรียนเข้ามาตรงๆเลยนะครับ ซึ่งคนร้องเรียนเนี่ยอาจจะเป็นใครก็ได้นะครับ ประชาชนทั่วไปเพื่อนร่วมอาชีพ หรือแม้กระทั่ง ตัวคณะกรรมการจรรยาบรรณเองก็สามารถเปิดเรื่องได้เหมือนกัน โอเค ในเมื่อเส้นทางที่ 2 หรือว่าการร้องเรียนเนี่ย เป็นทางที่เจอบ่อยที่สุด งั้นเรามาเจาะลึกเส้นทางนี้กันดีกว่า ว่าพอมีคนยื่นเรื่องปุ๊บ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป การเดินทางของข้อกล่าวหานี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญมากๆๆๆเลยนะครับ เขามีกรอบเวลาที่เป๊ะมากคือ 1. ต้องยื่นเรื่องร้องเรียนภายใน 3 ปี นับจากวันที่รู้ว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้น และ 2. ไม่ว่าจะรู้เมื่อไหร่ก็ตาม เรื่องทั้งหมดต้องเกิดขึ้นมาแล้วไม่เกิน 10 ปีครับ เกินกว่านี้คือหมดอายุความ และมีอีกกฎเหล็กข้อหนึ่งที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือ ความร่วมมือไม่ใช่ทางเลือก ตามมาตรฐานจริยบรรณข้อ 1.06 เนี่ยนะครับ เขาบอกชัดเจนเลยว่า เมื่อถูกสอบสวนแล้วคุณต้องให้ความร่วมมือ เพราะแค่การไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยก็ถือเป็นการทำผิดจริยบรรณร้ายแรงแล้วนะครับ ร้ายแรงพอที่จะทำให้โดนขับออกจากสมาคมได้เลยด้วยซ้ำ กระบวนการสืบสวนหลักๆ เนี่ยจะมีอยู่ 4 step ครับ step แรกเลย พอเรื่องเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะประเมินก่อนว่าเรื่องนี้มันอยู่ในอำนาจของ APA หรือเปล่า ถ้าใช่ก็จะไป step ที่ 2 คือเปิดเป็นคดีอย่างเป็นทางการ แล้วก็ส่งจดหมายแจ้งข้อกล่าวหาไปให้นักจิตวิทยาคนนั้นทราบ จากนั้นก็เข้าสู่ step ที่ 3 คือการสืบสวนครับ ฝั่งผู้ถูกร้องก็ส่งคำชี้แจงมา คณะกรรมการก็ไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็แชร์ข้อมูลกัน และสุดท้าย step ที่ 4 คณะกรรมการจรรยาบรรณก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาพิจารณา แล้วก็โหวตกันครับว่าจะยกฟ้องหรือจะแนะนำให้ลงโทษ แล้วถ้าคณะกรรมการลงมติว่าผิดจริงล่ะ ผลที่ตามมาจะเป็นยังไง บทลงโทษมีระดับไหนบ้าง เรามาดูกันครับ เริ่มจากเบาที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือการตำหนิหรือ reprimand อันนี้จะใช้กับเคสที่ไม่รุนแรง ไม่ได้ไปสร้างความเสียหายอะไรให้ใคร หรือต่อวิชาชีพมากนัก ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ คือการตำหนิอย่างเป็นทางการหรือ censure อันนี้จะหนักขึ้นมาหน่อย คือการกระทำนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มแล้วว่าจะสร้างความเสียหาย แต่ยังไม่ถึงกับเป็นความเสียหายที่ร้ายแรงมาก และมาถึงบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดครับ นั่นก็คือการขับออกหรือ expulsion อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ สงวนไว้สำหรับความผิดที่มันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ทั้งต่อตัวบุคคลและก็ต่อวงการวิชาชีพเลย ทีนี้ถ้าเรามาดูภาพรวมของบทลงโทษทั้งหมดเนี่ย นอกจาก 3 ระดับหลักที่เราเพิ่งคุยกันไปคือตำหนิตำหนิอย่างเป็นทางการ แล้วก็ขับออกเนี่ย มันก็ยังมี option อื่นๆอีกนะครับ เช่น การลาออกโดยมีเงื่อนไข หรือการคุมประพฤติที่มักจะใช้พ่วงไปกับการตำหนิ จะเห็นว่าเขามีเครื่องมือลงโทษที่หลากหลายมาก เพื่อให้มันเหมาะสมกับความหนักเบาของแต่ละเคสจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความยุติธรรมมากๆ ดังนั้นผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิด ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ครับ ซึ่งกระบวนการอุทธรณ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามความหนักเบาของโทษนะอีก ถ้าโดนโทษเบาๆ อย่างการตำหนิ การอุทธรณ์ก็จะเป็นแค่การให้คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งมาพิจารณาจากเอกสารอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นโทษสถานหนักอย่างการขับออกแล้วก็โอ้โห อันนี้จัดเต็มครับ จะมีการไต่สวนอย่างเป็นทางการเลย เหมือนขึ้นศาลย่อมๆเลยที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเอาพยานหลักฐานมาสู้กันได้เต็มที่ และจุดที่พีคที่สุดคือตรงนี้ครับ สำหรับเคสที่ร้ายแรงที่สุดอย่างการขับออกเนี่ย คนที่ฟันธงคนสุดท้ายไม่ใช่คณะกรรมการจรรยาบรรณนะครับ แต่เป็นคณะกรรมการบริหารของ APA ซึ่งเป็นบอร์ดใหญ่สุดของสมาคมเลย มันเหมือนกับว่าผ่านศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์มาแล้ว ก็ยังต้องมาถึงศาลฎีกาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันรอบคอบและยุติธรรมที่สุดจริง ๆ พอเราได้เห็นกระบวนการทั้งหมดนี้แล้วนะครับ มันก็ทำให้เราเห็นภาพความพยายามที่จะสร้างสมดุลที่มันละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ระหว่างภารกิจหนึ่งคือการปกป้องสังคม ปกป้องคนทั่วไป กับอีกภารกิจหนึ่งคือการให้ความเป็นธรรมกับคนในวิชาชีพเดียวกัน ซึ่งนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกๆ องค์กรวิชาชีพต้องหาคำตอบ และต้องทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอเลยครับ